เอาเลยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับกลับมากับ Dragon Ball Legends กันอีกแล้วนะรอบนี้เนี่ยถึงคิวของเจ้าชาลอตซูเปอร์ไซย่าร่างธรรมดากันแล้วนะครับบอกก่อนว่าร่างนี้เนี่ยผมแอบมองว่าแต่ละร่างเนี่ยมันเด่นไม่เหมือนกันแต่ร่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นมองว่ามันน่าจะไร้ประโยชน์ที่สุดแล้วก็ได้นะครับเออผมแทบไม่หยิบลงมาเล่นเลยสารภาพตามตรงนะครับเล่นยากมากจริงๆร่างเนี้ยเหมือนเดิมเลยครับหน้าตาทีมกับการ์ดเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถชาลอตนิดนึงนะร่างนี้เนี่ยจะมีความเด่นเรื่องของความพลิ้วไหวนะเออต้องเรียกว่าความพลิ้วไหวนะครับการ์ดเขียวของมันเนี่ยสามารถเรียกการ์ดฟ้าได้นะครับสูงสุดเลยสองใบเนาะรีคิรีเกตหลบได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับได้ทั้งหมดสามครั้งแล้วก็ทำการเพิ่ม damage ยกเลิก debuff ต่างๆออกนั่นเอง main เนี่ยก็จะเรียกเขียวนะครับรีเลือดรีคิจั่วไพ่เร็วนะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้ร่างนี้เนี่ยจะ cover shape เป็น blast นะครับส่วนตัวนะผมมองจริงๆว่าเล่นยากแล้วร่างนี้เล่นยากมากถ้าเกิดว่าผมให้จัดอันดับ tier list เลยนะผมจะให้ร่างสามนะครับร่าง Blue แล้วก็ร่างสองร่าง God แล้วก็ร่างหนึ่งตามลำดับนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าร่างของมันเนี่ยคือถ้าเกิดร่างสามเนี่ยจะ damage แรงที่สุดนะเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูด้วยกันจะได้แบบไม่สับสนนะครับนี่ร่าง Blue นี้อันนี้เนี่ยร่าง Blue เนี่ยจะเป็นร่างที่เน้นสมดุลที่สุดนะครับเพราะว่าจะมี damage มีป้องกันมีอะไรแล้วก็มี unique gauge ให้ใช้เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะเก่งระดับนึงเลยอะตัวค่อนข้างมีประโยชน์มากเล่นจริงได้ damage แรงนะครับ ร่าง God การ์ดเขียวสามารถต่อ combo ยาวได้แต่ว่าไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นมือบ่อยขนาดนั้นผมก็ยังแอบมองว่ามันก็เก่งแหละเออแต่ว่ากลางๆอะ damage มันไม่ค่อยมีนะครับส่วนร่างสามคือ damage โคตรเวอร์โคตรอันตรายแค่ สองสาม ใบสามารถต่อยให้ตายได้เลยแถมมีต่อยทะลุเลือดเด้งได้ด้วยผมมองว่าโหดมากๆพอเล่นแล้วเนี่ยผมให้ร่างนี้เก่งสุดนะครับร่างสามนะร่างสองนะครับเป็นร่างที่เน้นรับบาทา pure ๆเลย damage แม่งพอๆกับร่างหนึ่งเลย damage แม่งต่ำมาก แต่ว่านั่นแหละมันมีเรื่องของ endurance เนาะความถึกของมันที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับส่วนร่างหนึ่งนะครับ damage แม่งพอๆกับร่างสองแต่แม่งเสือกไม่มี endurance แม่งมีรีเกตหลบเลยครับก็ตามสภาพนะครับก็โอ้โหตายอย่างง่ายเลยก็ผมจะไม่ค่อย save มันนะพูดจริงๆถ้า save มันเมื่อไหร่ทีมแพ้ได้เลยนะครับแล้วก็มีคนถามเรื่องเกี่ยวกับชาลอตด้วยนะครับเข้ามาตรงนี้เนาะนี่ customize แล้วชาลอตมันก็จะมีนี่ครับให้เปลี่ยนเกรดถ้าเกิดคุณเล่น story ถึงแล้วใส่การ์ดฟ้าได้นะครับกดนี่กดที่รูปหมุนเนี่ยหมุนติ้วแล้วคุณก็เลือกเอาก็เก็บ friendship ตัวในทีมเนี่ยให้มันได้สองก่อนถ้าเกิดว่ามันเป็นทึบๆแบบนี้นะครับก็คือไปเก็บ friendship ให้เป็นสองก่อนนะแล้วก็นี่นะครับพวกชุดต่างๆเนาะหยิบอะไรมาใส่กันได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ไปดูใน gameplay กันนะ let's go มาที่ทีมแรกกันเลยนะครับทีมแรกก็เจอเป็นทีมไดมาแล้วเขาแถบม้าผมหลบได้นะตอนเล่นเนี่ย map นี้เนี่ยคือเกมเหมือนมันเพิ่งแบบอ่ายังไงเดียกด rank แล้วผมเพิ่งมาเจออ่ะมันค่อนข้างจะ lag มากเลยนะครับพูดจากใจเลยแม่ง lag มาก ตรงนี้กดหมัดแล้วยัง charge step นะครับก็หลุดสิครับเรียบร้อยอือหือ ดีว่ายังหลบได้ต่อนะครับสวยงามเราซัดได้ถือว่าสวยนะครับคือผมไม่ได้เจอทีมไดมะมาค่อนข้างจะนานมากๆเลยนะครับแล้วการโค้งแล้วหมดพอดีเป๊ะๆเลยแม่งเซ็งมาก จังหวะนี้ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นชาร์ลอตลงมานะ ชาร์ลอตตัวนี้เนี่ย พอในลุอาพอในร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยยิ่งอยู่นานเนี่ย damage มันจะยิ่งแรงด้วยนะครับ เพราะงั้นผมจะรีบแปลงร่างมันเร็วๆนะ มาฟ้ายัดเลย มีคนอยากดูไอ้เจ้าโงกุนเขียวนี่นะครับ ผมเลยเอาท่ามาให้แล้วแล้วมันต่อยแรงแบบแรงเวอร์แรงจริงจังนะครับ แบบว่า buff ของมันเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะ สาม วินาทีนะครับ ผมมองว่าค่อนข้างจะโหดมาก แต่ผมก็ยังแอบแบบว่าอยากได้อะไรที่ unique กว่านี้นิดนึงแบบอาจจะเป็น Paralyze หรือไม่ก็ตี Endurance แตกนะครับ เพราะงั้นในเกมถัดไปผมอาจจะเปลี่ยนแล้วนั่นเองนะ จังหวะนี้โดนไปก่อนนะครับ แต่ว่าเราชนะสี่เพราะงั้นก็ค่อนข้างจะไหวชิวนะ รับเพลินๆไปนะครับ ไม่ต้อง take serious มากมายนะครับ โดนไปเรื่อยๆนะครับ โดนไปเรื่อยๆ แล้ว change ยังไง change เป็นมาจินนะครับ ตรงนี้ผมเลือก โอ้โฮ เลือกผิดพลาดเนี่ยแม่ง เฮ้ย แต่ว่าไอ้ชาร์ลอตแปลงไซย่าแล้วมันก็กด blast อยู่ดีนี่หว่าลืมไปนะครับ อื้อฮือ โดนรัวๆ แต่ว่าไม่เป็นไรเติมเลือดได้นะครับ ยังไงติดเลือดไหลด้วยหลบได้นะครับ สวย อื้อฮือ แถบไหมครับ มา เดี๋ยว main ขู่ก่อนนะ อันนี้ต้อง main ขู่นะครับ ให้มันไม่เล่นต่อนะ แถบไป แล้วหมัดเลยนะครับ สวยงาม จังหวะนี้ผมคิดว่าผมจะ drop นะครับ มา เรียบร้อยโดนนะครับ คือเราเนี่ย Rising ก็ได้ แต่ผมคิดว่าการ drop เนี่ย มันจะทำให้ผมเนี่ยได้ run out combo มากกว่านะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็คือชอบติดรำ combo มาก ผมไม่ค่อยชอบกด Rising เท่าไรนะครับ ก็ทำให้ตายบ่อยเหมือนกันนะ เออ ทำให้แบบว่าตอนเล่นจริงเนี่ยพลาดบ่อยมาก เพราะว่ายอมเม้มแบบยอมเม้ม Rising นะครับ แบบเก็บของดีไว้กินทีหลัง โอ้โฮ โดนเลยแม่งเอ๊ย โดน damage แรงพอสมควร หนีเลยนะครับตรงนี้ เขาทำการชาร์จ step ใส่เรานะครับ ท่านี้ผมก็ยังใช้ไม่คล่องเลยนะครับ ยังใช้แป๊กๆบ่อยๆเลยอะ อื้อฮือ ยัง change ไม่ได้นะครับ ดูสถานการณ์ไปเรื่อยก่อนนะ แล้ว change อื้อฮือ ยังไง ยังไหวชิลนะครับ Paralyze ด้วย ยังไหวชิล ยังได้อีกใบหนึ่ง แล้วยังไง โอ้โฮ แม่งเอ๊ย Paralyze ติดนะครับ มาเขียวก่อน ปึ๊บ ยกเลิก debuff ต่างๆไปนะครับ มาตานสู้ต่อนะครับ เก้าเก้าหก แล้ว อื้อฮือ มันเม้มมาดิ โอ้โฮ เกือบนะครับ ไอ้คนนี้แม่งเม้มเปล่าเนี่ย ทำเป็นเล่นไป มา Overdrive เลยผมว่าทำ damage ถึงแน่นอนนะ คิดว่าตรงนี้เนี่ย มันน่าจะคิดว่าเราทำ damage ชัวร์นะครับ ผมเอาเลือดแทนเลย <laughs> แล้ว damage เสมอสีอะคือแรงมาก ดูดิ อื้อฮือ จะตายแล้วแถมเกราะแตกอีกต่างหากนะครับ โดน damage ค่อนข้างจะหนักเลยอะ โอ้โฮ แล้วผมกดแปลงร่างเนี่ยแม่ง พลาดเลยตรงนี้ คือพอกดแปลงร่างเนี่ยมันบังคับโดนการันตีเลยนะครับว่าเราจะถูกตีนะ โอ้โฮ ดีว่าเขา เขาแบบเขากด side step นะครับ อื้อฮือ ผมน่าจะเข้าไป trap ว่ะ พลาดเลยครับ รีบรำไพ่เร็วไปหน่อยอะ การ blast ยัดไปนะ damage มันอาจจะดูเหมือนดีนะ แต่ผมว่าแม่งไม่ดีนะครับ เอาจริงๆ มา แล้ว change มาชินคูนะครับ เรา Rising ไปเลย ตรงนี้เนี่ย Rising ใส่ใครก็ตายนะครับ ถ้าเรามีดวงดีมากพอ วงเล็บก่อนวงเล็บ เพราะว่าเกมหลังๆเนี่ย ดวงเริ่ม ดวงเริ่มแบบ อื้อฮือ ไม่อยากจะพูดมากมาย ซัดเลย อื้อฮือ มาจินคูแม่งก็ยังไม่มีเสียงพากย์ของภาษาอังกฤษเข้ามาอยู่ดีนะ เฮ้ย เออ ลืมไปนะครับ มาดูสถานการณ์ก่อนยังไง เหมือนไดมานี่ใกล้จะ add ภาษาอังกฤษเข้ามาแล้ว ตอนนี้มันยังไม่ add เข้ามาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ มา อันนะ ไอ้นี่ชาร์จแป้งเหมือนเราเลยนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห แล้วแหลกจัด <laughs> ตัวไรซิ่งสวนด้วยอ่ะ แม่งเอ้ย ผมโคตรไม่ชอบด่านนี้เลย Tournament of Power ที่มันพังเนี่ย มันแหลกมากเลยนะครับ แล้วหลบไม่ได้อะ โกคูไคโอเคนตายอ่ะ เหมือนแบบ เหมือน เหมือนต่อมดวงใจถูกตัดออกไปอ่ะ แม่งเอ้ย โอกาสชนะริบหรี่มาก ตัวแบกเราตายแล้ว อือหือ ต่อมดวงใจกูขาดสะบั้นแบบนี้ หลบเลยนะครับ แล้วหมัดสวนเลยนะ เรียบร้อย ไม่มีการ cover change นะครับ เล่นโคตรจะยากเลยอะ มาฟ้า โอเคสวย ตายไหม อือหือ ซัดตุบ ดีว่าแม่งแรงตรงนี้นะครับ การฟ้ามันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยผมรู้แล้วว่ายังไงเราต้องโดนนะครับ ผมเลย blast นะ บังคับให้มันใช้ไม่ฟ้าเขียวก็ ultimate อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นท่าพุ่งเข้ามาอะไรเงี้ย ทำให้เขาเนี่ยต้องตัดสินใจเลยแบบให้ละเอียดมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเรารับ ultimate ได้นะครับ ชิวอยู่ ชิวอยู่ แล้วไม่โดนไม่เป็นไร เรียบร้อยนะครับ นี่ถ้าเป็นร่างสามเนี่ยหมัดเดียวครึ่งหลอดไปแล้ว <laughs> damage มันไม่ค่อยสุดนะครับ อื้อหือ แหลกจังเลยโว้ย เอาขึ้นฟ้าไปก่อนเลย มาได้โอไดนะครับ แล้วหลบได้เท่ากับอะไร เท่ากับตายครับ โดนต่อยทะลุพุงแก้ม กูถอนขนซะเลยลิงเนี่ย จำไว้นะว่าถอนขนลิงกับถอนขนเป็ดน่ะมันไม่เท่ากัน มาทีมถัดมานะครับ เป็นเหมือนทีมไซย่านะ เอาชาลอตมาด้วยนะครับ ชาลอตเขาเป็นร่างบลูนะ เราแม่งเป็นร่างกระโปงไก่มาก มาดูสถานการณ์ก่อนยังไง เราเชนนะครับ ฝั่งเขามีการโคฟนะ สามสิบ วินาทีเลยนะครับ เพราะงั้นต้นเกมเนี่ย ผมเอาโงกุลแดงมารับ เพราะว่านี่นะครับ มันจะได้ตัดไพ่เขาเร็วๆนะ มา มาได้ไพ่หนึ่งใบนะครับ พอมาสับไปมาจิมก็ได้ไพ่อีก อ่ะ อย่างนี้หลุดนะ อย่างนี้หลุดนะครับ ได้ไง โอ้โห มึง ยังไง ทำสเต็ปซะด้วย แล้วกดไพ่เลย โอ้โห เชิงหนานะเนี่ย คือไม่รู้ว่าพอขึ้นแรงมาเยอะๆเนี่ยเจอพวกเชิงหนาเยอะมากเลยครับ คือแบบ อื้อหือ โชว์เคสไม่ได้อะ โชว์ตัวไก่ๆไม่ได้เลย มันก็ให้เอาจริงตลอดแม่งเอ้ย เจอแต่พวกเชิงหนาเตอะอะ โดนเลยเรา ดีว่ามาจินมันเบาเลยครับ โดนไม่แรง โดนไม่แรง มาแปลงร่างเติมเลือดนะครับ มาไมทีช้าลาดิงนิ้งนิ้งดอง อื้อหือ โดนควิกมูฟนะ ไม่เป็นไรนะครับ หาโอไดไปก่อน โอ้โห จะเอาฟรียังไม่ได้เลยครับ ยัง ยังไม่ได้ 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 หักไพ่มันนะครับตรงนี้ อืม เรียบร้อย มันแปลงร่างนะครับ พอมันกดไพ่เนี่ยยังไงมันก็เต็มนะ เก็บยูนิเกตอีกนิดนึง อีกสักนิด มาชาลอต แล้วคือเขาตีเราไม่เข้านะครับ เพราะว่าแพท combo ยาวในยุคนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อย work แล้ว Rising นะครับ ไม่ต้องห่วงเรา save ได้ เรามีโกดักนะครับ อื้อฮือ ตัวมันดีจริงๆเลยนะโกดักเนี่ยเอามา save ชีวิตได้แบบการันตีเลยอะ ถ้าเพื่อนในทีมมันรับไหวอะนะ โดนใส่ยับเลยตรงเนี้ย โอ้โฮ แล้วท่าเดียวกับเราด้วยนะครับ น่าจะแรงอะ พลาดมาน่าจะตายนะครับ แต่เหมือนว่าในแมตช์นี้เนี่ยผมน่าจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าน่าจะเปลี่ยนท่า Special Move ของมันไปแล้วนะ รู้สึกผมจะเปลี่ยนกลับมาใช้ของ Cooler ที่เป็นการ์ดฟ้าทะลุ Endurance ได้นะครับ เอามาตีพวกที่แบบมีเลือดเด้งนั่นเองนะ อื้อฮือ ไม่ได้แฮะ ไม่เป็นไร อีกใบหนึ่ง โอ้โฮ แม่ง มึงก็ step หนาเกินพี่ชาย ไอ้เนี่ย เนี่ย step แม่งหนากันนะครับ โอ้โฮ ไม่ slow ตัว ไม่ slope อะ พอ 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 เลิกหนา เลิกหนาเลยกูเหนื่อย หนากันจัง มานี่เลยนะครับ เดี๋ยวซัด เอางี้ เอาให้เกาะแตกก่อนเลย Endurance ไม่แตก เออ ดียังมีหมัดอีกใบนึงครับ สวย แล้ว Overdrive ไปเลยนะครับ ได้หนึ่งตัวละ ตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าต่อให้กดผิดสามอันมันก็ตายนะครับ หนึ่งถูกสอง แล้วสามผิดเนี่ยไม่เป็นไร ยังได้อยู่นะครับ นี่ไง มาจินตายคือเริ่มหวานเจี๊ยบเล่นง่ายนะครับ เราเรียบร้อย แล้วยังไง รอดักจังหวะหลบ โอ้โห ฉลาดมากเกินไปก็ไม่ดี <laughs> โดนเราซัดตบ ไปปลายัดกันนะครับ ในการ cover chain เพิ่ม แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมมันไม่ค่อยน่านำลงมาเล่นเนี่ย เพราะว่าแม่งไม่มีการโค้งสักท่าเลยเนี่ย ไม่มีจากอะไรเลยอ่ะ พออย่างนี้เนี่ยผมไม่กล้ากด blast เลยนะ แทนที่ผมจะได้ลำต่อนะครับ แอบเบาเหมือนกันนะ ดูดิ โอ้โห เบามากเลย อืม เราไม่หลบ แล้วยังไงได้นะครับ เรียบร้อย ไป เปลี่ยนตัวละครแล้วลำไปก่อนนะครับ ค่อยๆลำเก็บแต้มไปก่อนตอนนี้ ฝั่งเขาน่าจะการโค้งมาแล้วนะผมเดา นั่นไง แล้วมาแล้วจริงนะครับ แม่งปล่อยไปเลย อืม ไลซิ่งชนนะครับ ได้หนึ่งตัว เป็นหมัดกับฟ้า ผมไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยคนกดฟ้ากันเยอะมากเลยครับ แต่ดีว่าคนนี้เขาไม่กดนะ ดีว่า Blast เนี่ยไม่มีใน choice ผมด้วยซ้ำ ถ้า Blast มีเนี่ยผมได้กด Blast ไปแล้วนะครับ มาอย่างน้อยเราก็ได้ Super Vegito Blue ตัวนี้มาได้นะครับ ทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนะครับ อ่ะยังไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน เรามีเกณฑ์หลบไปลืมนะ ลืม แอบไล่ไปก่อนนะหนึ่งที แล้วเอาโกดักมา save จังหวะ หมัดปลอม หมัดจริง โอ้โห หลอกตัวเองด้วย สวยงาม เพื่อน เล่นได้ดีมาก เล่นได้ดีทนภาคอีกเนี่ย มาเขียวไปหนึ่งจังหวะนะครับ เรียกการฟ้าได้หนึ่งใบ ลำไปก่อน ตรงนี้เนี่ยมันจะหักเลือดด้วยนะครับ มันจะคือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง เดี๋ยวไหลต่อนะครับ เราได้เขียวมาหนึ่งใบ ซึ่งเขียวเราเรียกฟ้า <laughs> แล้วฟ้ากูสามใบเลยแม่งเอ้ย อื้อหือ แรงอยู่ ถึงจะไม่แรงเท่านู้นแต่ก็แรงอยู่ แล้วกดซ้ำ แล้วกดซ้ำ แล้วแรงอยู่ แล้วไม่ตาย มันไม่ตายทีวะเนี่ย มันเหนียวจังวะ แล้วยิงซ้ำอีก <laughs> อันนี้นี่ผมตลกมากเลยครับ ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเจ็บใจกันบ้างหรือเปล่า เสื้อผมฮาจริงๆอันนี้ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ มีคนดูมาครึ่งคลิปแต่ยังไม่ได้กดติดตาม โอ้โห น้ำตาจะไหลแบบอ้าปากมันชอปเปอร์ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ยิ้มปริ ถ้าเกิดว่าถามว่าแมตช์ไหนเนี่ยที่ผมรู้สึกหงุดหงิดใจที่สุดเลยคงเป็นแมตช์นี้นะครับ คือแอบหงุดหงิดมากโดยเฉพาะตอนท้ายเดี๋ยวดูไปให้จบดูไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะนั่งวิเคราะห์อีกรอบนึงด้วยว่าผมเนี่ยพลาดอะไรบ้างแต่ผมพอรู้แหละว่าตัวเองเล่นพลาดไปเยอะอะแต่ก็แบบอื้อหือนอยอะแม่งดันไปแพ้อย่างนั้นซะได้ อืมอ่ะกูเฉลยซะอย่างนั้น <laughs> เอาไม่เป็นไรเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสาเหตุแล้วกันว่าแพ้เพราะอะไร <laughs> อ่ะทำการหมัดยัดไปเลยนะครับจังหวะนี้มาลาสไปเลยครับอ้าวเดี๋ยวเรียบร้อยสวยงามให้ชาร์ลอตได้เล่นนะครับคือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีความยากอย่างหนึ่งนะเวลาผมต้องเล่นชาร์ลอตเนี่ยเพราะว่าแม่งไม่มีการ cover อย่างที่บอกไปทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนเปลี่ยนมาแล้ว cover change ได้อย่างง่ายดายอย่างนี้เลยนะครับคือตัวอื่นเนี่ยมันยังมีการ cover ในเงื่อนไขต่างๆใดๆอะไรให้ใช้อ่ะแต่นี่ไม่มีเลยพอมันไม่มีเลยเนี่ยมันมัน useless มากเลยครับยิ่งเป็นใน meta patch ปัจจุบัน patch นี้เนี่ยตัว cover เนี่ยสามตัวฝั่งแม่งมีกันหมดนะครับแล้วถ้าเราไม่มีการ cover เล่นไม่ได้หรอกผมพูดจริงๆเล่นยากมากมาดูสถานการณ์ก่อนเนี่ยการ cover มันมา save เพื่อนนะครับมาสับให้เต็มแล้วเราก็สับหนีอ้าวแล้วพี่นี่พี่นี่ก็ทำทรงเหลียวหนาเฮ้ยเหลียวหนาอื้อหือเหลียวหนาเหลียวหนาแล้วยังไงแม่งพูดคำว่าเหลี่ยมหนาไม่ได้นะครับลิ้นพันแล้วยังไงโดนไปเรื่อยนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะทำการ ultimate ใส่เรานะผมคิดว่าเขาน่าจะ save นะครับไม่ใส่ตัวอื่นมากกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยกดไปมันก็ไม่ตายไงน่าจะไม่คุ้มเขานะครับเช็ดเลยแล้วสวยงามเอาเป็นเจ้าโกฮังบีสมานะครับแล้วยังไงแท็บไปก่อนโอ้โหถามจริงบางทีก็เดา step บางคนไม่ออกเหมือนกันนะครับเล่นยังไงก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกันมาไอ้มันไม่ตกนะครับมันโดน immune ไว้นะครับเพราะว่าการเขียวฮังบีสเนี่ยมันการให้ตกไว้นะรู้สึกว่าทนต่อไม่ค่อยได้แล้วไอ้นี่มันลำยาวเลยครับทีแม่งตัวลำจัดเลยอะแม่งฟอนเล็บไม่หยุดมาดีว่าชาร์ลอตเราก็เติมเลือดโหดแหละการฟ้าถือว่าสวยนะครับไม่เป็นไรถือว่ายังไหวชิวนะครับเติมเลือดไปไม่ให้นะครับ ฮึบไม่ได้อื้อหือตามหมัดกันมาถ้าตรงนี้ผม win ก็จะได้ทำ damage บ้างนะครับเก้าแปดห้าสวยงาม ฝั่งนู้นแม่งได้ทั้งหมัดทั้ง blast เลยผมโอได้เลยนะครับเนี่ยแม่งเล่นไม่ได้เลยชาลอตอะนอกจากว่าจะยอม drop combo อะซึ่งมันก็ต้องมาวัดอีกว่าจะ drop แล้วคุ้มหรือเปล่านะครับแล้วหลบแล้วหลบโอ้โหแม่งแม่งได้แล้วหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเกาะมันแตกนะครับสวย อือหือ quick move เข้ามาแล้วกดหมัด ไอ้นี่มันไอเดียสามร้อยล้าน ไอคิวเราก็พลาดพังเลยครับตรงนี้ผมยอมจ่ายบาดักเลยไม่งั้นเดี๋ยวโดนลำนานนะครับ แล้วเหมือนเขาเนี่ยด้วยความที่ว่ามีไพ่เหลือนะครับเขาลำต่อเพื่อให้ตัวเขามันโดน unlock นะ ดูมัน unlock เสร็จแล้วมันค่อยหยุดนะครับถือว่าชาญฉลาดมาก ไงดูสถานการณ์ก่อนปึ๊บสวยงามเรามีเขียวใส่เลยครับ มาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ยอม change เนี่ยตายชัวร์นะครับเดี๋ยวเราลำไปเรื่อยก่อนนะ ตรงนี้ค่อยเก็บ damage ไปก่อนนะครับ blast ยัดไปเรื่อย blast ยัดไปเรื่อยแล้วยังไง โดนเพิ่มค่าจ่ายการ์ดโคตรน่ารำคาญเลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโงกุสีแดงมาได้นะครับ ให้โงกุสีแดงเราเนี่ยค่อยๆลำเก็บเลือดเก็บเลือดไปนะ การล้าง buff ไปก่อนนะ ไข่โอเคนชาฟ ตรงนี้เนี่ยพลาดนะครับจำไม่ได้ไงว่าฮังบีสเนี่ยมันเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดหรือยังไม่งั้นจ่ายฟ้าไปแล้วนะครับโอ้เสียดายจะจัดเลยฟ้าสองใบหลบได้แล้วเรียบร้อยสวยงามไหมครับจ่ายครึ่งหลอดอีกรอบเปลี่ยนตัวมาแล้วตายโอ้โหแม่งไม่อยู่ในเกียรติ ก็ไม่ได้ดูไงอือหือ หน่อยจัดน่ารำคาญชิบเป่ง เช็คกันฮึบไม่ให้กูไม่ให้ไงแล้วกูไม่ให้อีกรอบนึงตาย กูใช้สมองเล่นบ้างแล้วทีเนี้ยไอ้หนุ่ม ยังไงฮึบโอ้โหสมองกูหายไปไหนเนี่ย โดยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันซังโป้ได้แล้วแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเอามาจ่ายซังโป้กับเออไอ้เจ้าชาลอตเนี้ยเพราะว่าผมเล่นน้อยมากจริงๆนะครับ ต่อให้ตายเพราะว่าชาลอตผมก็ happy นะ ไม่กล้านะครับผมไม่กล้าที่จะ change change จริงๆมันไม่ได้เลยครับมันมีซังโป้อะมัน มันมัน mind game เกินอ่ะ มันจะมาดักเหลี่ยมผมอย่างเงี้ยอืออย่างงี้ยากเลยครับ change ไม่ได้เลยถ้า change เมื่อไหร่เนี่ย มันรอยิงหัวเราขาดแน่นอนนะครับ ผมต้องยอมปล่อยตายว่ะ แล้วฝั่งนู้นไม่มีหลบแล้วเลือกที่จะกด main แต่เรามีเขียวเรา safe นะครับตรงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ายังไงก็ auto win ละ auto win ในตรงนี้นะ นี่ไงเรียบร้อยนะครับแล้ว overdrive ได้ทำ damage ซัดตุบตายแน่นอนนะครับยังไง damage ก็ถึง มากดไปเรื่อยไม่ให้หมดเลย แล้วยังไงฮึบหนึ่งสองแล้วถูกหมดไม่ถูกหมดโอเคถือว่าสวยทางบีสตายนะครับแต่ตรงนี้เล่นยากเพราะว่าเราแพ้สี เอ็ม ยู ไอ เนี่ยแอบเล่นยากเลยอือหือแล้วโดน เอ็ม ยู ไอ อ่ะตัวกินฟรีนะครับดีว่าล้างสีตรงนี้อยู่เขียวอีกทีนึงล้างสีไปก่อนนะครับ แล้วมันโดนนะแต่ว่าแม่งมีล้างปลาป้าโคตรเกลียนเลยไอ้เหี้ยตัวมึงขี้โกงอ่ะ อืมดูสถานการณ์ก่อน มาเติมเลือดนะครับถ้าไม่เติมผมตายแล้วพุ่งเข้ามาอย่างนี้ได้นะครับสวย ตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณแรกที่ผมแอบมองว่าผมอาจจะพลาดนะครับ ผมเนี่ยไม่เชื่อใน damage ของโงกุนขนาดนั้นนะ ตรงนี้ถ้าผมยอมการ์ดฟ้าไปอ่ะ ผมว่ามันน่าจะมีโอกาสตาย แต่ว่ามันจะเติมเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ไง ผมก็เลยแบบ อื้อหือ ค่อนข้างหวั่นอ่ะ แล้วก็ไม่ยอมกด Rising ตรงนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างหวั่นเลย มาทำจังหวะ play safe ตรงนี้เอาแทนนะ นี่ ปุ๊บ ตรงนี้ โอ้โห run แล้ว แล้วเรียบร้อยเลยครับ รออะไรเลยครับ รำ damage ไปก่อน รำ damage การพลาดนะครับ จากนั้นผม Rising ชนนะ อ่ะ มารอแอนิเมชันนั้นนึง ไป Rising นะครับ หมัดแม่งมี หมัดกับฟ้า แล้วผมไม่ได้กดฟ้าเลย ผมก็เลยคิดว่า อืม มันน่าจะ mind game นะ แต่ทำไมมึงถึงคิดว่ากูกดฟ้าล่ะเนี่ย ทั้งที่กูไม่ได้กดฟ้า กูไม่มีฟ้า โอ้ย โคตรท้อเลยนะครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ย คือถ้าผมปัดข้างไปเนี่ย มันก็โดนหลบกลับ แล้วมันก็แถบเราตายอยู่ดีอะ ก็เลยแบบ โอ้ เศร้าใจนะครับ ขอบคุณเหล่า member ด้วยนะ แล้วก็สปอนได้นะจ๊ะ